การรถไฟความเร็วสูงแห่งประเทศจีนที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว รถไฟความเร็วสูงเป็นแนวโน้มการพัฒนารถไฟของโลก และเป็นสัญลักษณ์สำคัญแห่งความทันสมัยด้านการจราจร นับวันจะยิ่งได้รับความสนใจจากนานาประเทศมากยิ่งขึ้น หลายปีมานี้ภายใต้การดูแลและส่งเสริมอย่างแข็งขันของรัฐบาลจีน รถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนจึงได้พัฒนาอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จีนเริ่มศึกษาวิจัยเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูง ได้เริ่มก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงจากจินหวงเต่าเซินหยาง ซึ่งเป็นโครงการแรกและสร้างจนแล้วเสร็จ ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด จีนได้เริ่มดำเนินโครงการเพิ่มความเร็วให้กับรถไฟทั่วไปในเส้นทางต่างๆ ทั้งหมดนี้ได้ช่วยให้เราเรียนรู้และสะสมประสบการณ์อันล้ำค่าในการพัฒนารถไฟความเร็วสูงอย่างมากมาย เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสี่ รัฐบาลจีนได้กำหนดแผนพัฒนาเครือข่ายเส้นทางรถไฟระยะกลางและระยะยาว นับเป็นพิมพ์เขียวแห่งการพัฒนารถไฟแห่งประเทศจีนจนถึงคริสตศักราช สองพันยี่สิบ โดยได้กำหนดให้สร้างเครือข่ายเส้นทางรถไฟความเร็วสูงในลักษณะ สี่ แนวตั้งและ สี่ แนวนอน ในช่วงเวลาสั้นๆเพียง สิบ ปี รถไฟความเร็วสูงของประเทศจีนได้รับการพัฒนาที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ คาดการณ์ว่าถึงสิ้นปีนี้เส้นทางรถไฟความเร็วสูงของความยาวทั้งหมดถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และเส้นทางที่กำลังอยู่ระหว่างก่อสร้างยาวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร นับได้ว่าจีนเป็นประเทศอันดับแรกของโลกซึ่งเปิดบริการรถไฟความเร็วสูงที่มีเส้นทางยาวมากที่สุด และเส้นทางที่กำลังก่อสร้างนั้นก็มีความยาวมากที่สุดด้วย รถไฟความเร็วสูงปักกิ่งเทียนสินเริ่มเปิดให้บริการเมื่อเดือนสิงหาคมคริสตศักราช สองพันแปด รถไฟความเร็วสูงสายนี้เป็นรถที่วิ่งด้วยความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสายแรก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์คริสตศักราช สองพันสิบ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงผ่านเขตดินพรุนเสื่อมสภาพหรือพื้นที่เสี่ยงดินถล่มสายเจิ้งโจวซีอานเปิดให้บริการ เดือนธันวาคมคริสตศักราช สองพันสิบ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงผ่านเขตชายทะเลในแถบร้อนสายไหหนานได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ เดือนมิถุนายนคริสตศักราช สองพันสิบเอ็ด เส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เปิดให้บริการนับเป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงซึ่งยาวที่สุดและสร้างเสร็จในเฟสเดียวแห่งแรกของโลก เดือนธันวาคมคริสตศักราช สองพันสิบสอง รถไฟความเร็วสูงสายฮาบินต้าเหลียนเปิดให้บริการแล้วผ่านเขตพื้นที่สภาพพื้นดินจับเป็นน้ำแข็งนับเป็นรถไฟความเร็วสูงสายแรกในโลก สำคัญกว่านั้นคือในเดือนเดียวกันสายปักกิ่งกวางโจวเปิดให้บริการยาวทั้งหมด สองพั พันสองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร นับเป็นรถไฟความเร็วสูงที่มีระยะทางยาวที่สุดของโลก ต้องผ่านทั้งแถบอากาศอบอุ่น แถบใกล้โซนร้อน และข้ามแม่น้ำใหญ่ๆหลายสาย คาดว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบ เส้นทางรถไฟความเร็วสูงแห่งประเทศจีนจะมีความยาวทั้งหมดมากกว่า สองหมื่น กิโลเมตร เครือข่ายขนส่งผู้โดยสารที่ใหญ่มหึมาและรวดเร็วมาก มีความยาวทั้งหมดกว่า ห้าหมื่น กิโลเมตร ซึ่งจะครอบคลุมเมืองที่มีขนาดประชากร ห้าแสน คนขึ้นไป บนพื้นฐานของงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และสะสมเทคโนโลยี ควบคู่กับการศึกษาเรียนรู้จากรถไฟที่ทันสมัยทั่วโลก พร้อมกับการสร้างนวัตกรรมด้วยตนเอง โดยยึดหลักสภาพความเป็นจริงของชาติ จีนได้พัฒนารถไฟความเร็วสูงสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเทคโนโลยี การสำรวจและออกแบบ การวิจัยและผลิตอุปกรณ์ การโยธาก่อสร้าง และการบริหารดำเนินการต่างก็อยู่ในระดับแนวหน้าของโลก การรถไฟจีนยังประสบความสำเร็จอีกหลายด้าน อาทิ การสร้างรางชนิดที่ไม่ใช้หินโรย รางรถไฟที่มีความยาวพิเศษแบบไร้รอยต่อ ได้สร้างสะพานขึงเคเบิลที่มีความยาวที่สุดของโลก สามารถรองรับทั้งรถไฟและรถยนต์ อุโมงค์ขนาดยาวและกว้างที่ลอดผ่านใต้ดินของเมืองและแม่น้ำสายใหญ่ตลอดจนได้สร้างศูนย์กลางชุมสายอเนกประสงค์ สามารถเชื่อมต่อกับรถเมล์ รถไฟใต้ดิน รถไฟลอยฟ้า กับเครื่องบินได้ที่สถานีเดียว งานวิจัยและผลิตของการรถไฟจีน สามารถตอบสนองความต้องการด้านความเร็วที่แตกต่างกันของขบวนรถไฟความเร็วสูง ระบบป้องกันและควบคุมความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของรถไฟความเร็วสูง สามารถตรวจสอบสภาพการใช้งานและบำรุงรักษารถไฟ เส้นทาง สะพาน โอ ซี เอส รวมทั้งอุปกรณ์อื่นๆอย่างครบครัน ทั้งหมดนี้สามารถเป็นหลักประกันความปลอดภัยในการเดินรถได้ ราบรื่นมั่นคง สะดวกสบาย ปลอดภัยน่าเชื่อถือ รถไฟความเร็วสูงแห่งประเทศจีน สะดวกและรวดเร็ว กำลังนำความเปลี่ยนแปลงสู่วิธีการเดินทางและความเคยชินในการดำรงชีวิตรถไฟความเร็วสูงสามารถประหยัดต้นทุนทั้งเวลาและด้านโลจิสติกส์ ทำให้การขนส่งทางรถไฟขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่คริสตศักราช สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง จำนวนผู้โดยสารที่ใช้บริการรถไฟความเร็วสูง อี เอ็ม ยู เอส ของประเทศจีนมีมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน เป็นผลให้สัดส่วนของผู้โดยสารรถไฟความเร็วสูง ได้เพิ่มขึ้นจากร้อยละ สี่จุดสาม เป็นกว่าร้อยละ สามสิบ การพัฒนาของรถไฟความเร็วสูงยังเป็นผลกระตุ้นการพัฒนาอุตสาหกรรมและการพัฒนาความเป็นเมืองมากขึ้น ช่วยร่นระยะเวลาและการเดินทางระหว่างเขตแคว้นและระหว่างเมืองให้สั้นลงอย่างมาก การเปิดดำเนินการรถไฟความเร็วสูงยังเป็นตัวขับเคลื่อนที่สำคัญให้แก่เศรษฐกิจภาคบริการอย่างเห็นได้ชัด เช่น ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างความต้องการทางอุปโภคบริโภค เพิ่มพูนทางการค้าและบริการ เพิ่มตำแหน่งงาน รถไฟความเร็วสูงนี้สอดคล้องและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การที่รถไฟความเร็วสูงของจีนได้พัฒนาอย่างรวดเร็วนั้น เป็นที่สนใจจับตามองอย่างกว้างขวางจากทั่วโลก ปีหลังๆนี้ผู้นำและผู้แทนระดับสูงจากประเทศและองค์กรระหว่างประเทศที่มาเยือนจีนหลายท่านได้วางกำหนดการเฉพาะเพื่อไปเยี่ยมชมงานรถไฟความเร็วสูงของจีน สรุปแล้วสามารถกล่าวได้ว่าจีนไม่เพียงแต่มีประสบการณ์ในการสร้างและบริหารรถไฟความเร็วสูงเท่านั้น หากยังมีความได้เปรียบอย่างโดดเด่นของความรวดเร็วในการก่อสร้างด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าอีกด้วย จีนยินดีที่จะแบ่งปันเทคโนโลยีรถไฟความเร็วสูงที่ทันสมัย สมบูรณ์แบบและต้นทุนถูก รวมทั้งวิธีแก้ปัญหาแบบครบวงจรกับประเทศต่างๆทั่วโลก